กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของข่าวประจำวันกับทาง KTV ค่ะ คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ร่วมกับบริษัทแพนราชเทวีกรุ๊ปจำกัด ร่วมการจัดโครงการนำร่องการเสริมสร้างพลังอาสาสมัคร สาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพด้วยการตลาดออนไลน์ แล้วก็ AI ลดอุบัติการณ์การเกิดเบาหวานในชุมชนค่ะ ที่ห้องวังเลอร์ Smart Classroom ชั้นที่ 1 อาคาร BS01 คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นประธานในพิธีลงนาม MOU ระหว่าง คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี กับบริษัทแพนราชเทวีกรุ๊ปจำกัดมหาชน ร่วมมือกันสร้างสรรค์ประสานองค์ความรู้การศึกษาและชุมชน เพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพร่างกายเศรษฐกิจ และก็สุขภาพร่างกายการตลาดออนไลน์ และ AI ลดอุบัติการณ์การเกิดเบาหวานในชุมชน เศรษฐกิจสุขภาพเบาหวานป้องกันได้ ด้วยการออกกำลังกายมีแบบแผนตามจริง มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยลดการเกิดโรคเบาหวาน แล้วก็สร้างรายได้จากการตลาดออนไลน์ค่ะ ทางด้านนายอัควุฒิวุฒิสุวรรณปกรณ์ผู้อำนวยการการตลาดและการขายบริษัทแพนราชเทวีกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะคะ บอกว่า วัตถุประสงค์ที่ลงนามบันทึกความร่วมมือในครั้งนี้ โดยบริษัทนั้นมีความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจ ที่จะสนับสนุนและพัฒนาขีดความสามารถ และทักษะทางด้านดิจิทัล และก็การวิเคราะห์ ข้อมูลให้แก่สถานการณ์จริง ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้แก่นักศึกษาและก็อสมอีกด้วยค่ะ
ทางด้านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น บอกว่าความร่วมมือระหว่างคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นมีหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการตลาดกับบริษัทแพนราชเทวีกรุ๊ปจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนที่อยู่ในตลาดและมีสินค้าที่มีคุณภาพนะครับมีการทำการตลาดที่เป็นมาตรฐานและมีความเป็นมายาวนานเพราะฉะนั้นความร่วมมือนี้จะได้นำนักศึกษาในหลักสูตรได้ไปเรียนรู้ในสิ่งที่ทางบริษัทแพนราชเทวีกรุ๊ปจำกัดมหาชนได้ทำธุรกิจรวมทั้งช่องทางการจำหน่ายสินค้าไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ Facebook หรือช่องทางต่างๆเพราะฉะนั้นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็จะมีโอกาสสำคัญในการที่จะได้ไปเรียนรู้ได้ใช้ชีวิตในการทำงานโดยบริษัทที่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นนะครับบริษัทแพนราชเทวีกรุ๊ป ก็จะมีการสอนงานแล้วก็นักศึกษาเองจะได้รู้ว่ามีการดำเนินการอย่างไรจะเป็นสิ่งที่ทำให้ประสบความสำเร็จตรงกับนักศึกษาเมื่อจบการศึกษาแล้วก็จะได้ใช้ประสบการณ์จริงครับ